กรุณาใส่หูฟังในการอรรถรส จากทีมงาน นะครับ ภาษา ขอเปลี่ยนเป็นภาษา นะครับ ภาษาถิ่นบ้านก่อนนะครับ บ้านเกิดเมืองเมืองเมืองนอนนะครับ เมือง เมืองนอนได้วะ นะครับ แล้วก็เข้าสู่สู่ระบบนะครับ หรือว่าเล่นเลยเล่นเลยสิครับรอเลยล่ะ นะครับ เราไม่ต้องเช็คอินนะครับ รุ่นนี้แล้วนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็อยู่กับเกม The Ghost นะครับ เป็นเกมที่ เอ่อ เป็นเกมที่เราต้องหาทางออกนะครับ โดยเราจะ โอ้โหตัวละครกู ดูตัวละครผมสักก่อนนะครับ เปลี่ยนได้ไหมนี่เอ้ยผมอ่า จะหมอนี่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เลือกตัวละคร นะครับ เลือกแล้วไงต่อ มีอะไรใหม่ไหม คุณต้องการอ่านคู่มือที่เกี่ยวเกมไหม ไม่ โอเคไปที่ห้อง ท้องถิ่นนะครับ สร้างห้องอพาร์ตเมนต์งั้นเหรอ เอ่อ ได้อะเข้ามาแล้วครับ ซึ่งเกมนี้เราสามารถ co-op กับผู้เล่นผู้อื่นได้นะครับ แล้วก็คุยกันได้ด้วยนะครับผม อาคารอพาร์ตเมนต์ต้องสาป สามสิบตุลาเวลาตีสาม เอ้า เอาเดี๋ยวกูมาคนเดียวเหรอ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม ผมมาคนเดียว เสียงเทป ที่อยู่ในนี้ต้องสาปเต็มไปด้วยความผิดปกติ ตั้งใจฟัง อย่าออก จะต้อง ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่มองข้ามความผิดปกติ หากคุณพบความผิดปกติให้เกิดขึ้น หากไม่มีความผิดปกติให้กดลง อะไรนะ โปรดทราบว่าสัตว์ประหลาดซุ่มซ่อนอยู่ขอให้โชคดี อ้าว โอเค นะครับ มีสัตว์ประหลาดอยู่ใน อพาร์ตเมนต์แล้วกูมาอพาร์ตเมนต์ได้ยังไงกันไหนอ่านดูซิ ความผิดปกติเป็นสีเป็นสิ่งง่ายๆ เช่นวัตถุหายไปหรือพิเศษ เป็นวัตถุวัตถุหายไป ผู้อยู่อาศัย พิเศษคือผู้อยู่อาศัยและเสียงที่อาอาศัยอยู่ไม่ใช่ความผิดปกติ ผู้ผู้อยู่อาศัย โอเค เดี๋ยวก่อน หายไปพิเศษ เน้นตัวหนังสือแดงครับ ความผิดปกติ หายไปพิเศษ ความผิดปกติ คือผู้อาศัยนั่นแหละครับท่านผู้ชม เกมมันกวนตีนอีกแล้วเนี่ย หืม มันมัน เออ มีอะไรตรงนี้เหรอ เปิดตู้ไม่ได้แต่มีของอยู่ตรงนี้ครับ เมดคิดก็มี เอาแล้วทีนี้ เปิดประตูซูมก่อนเลยกู เสียงใครเดินวะ เอ๊ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมมีพรมเช็ดเท้า หรือเปล่า หืม กูเข้าประตูก่อนกูเข้าประตูก่อนชิบหายกูกลัว <laughs> ท่านผู้ชมกูผมกลัว ผมกลัว มาห้องนี้ได้ไหม เปิดไม่ได้ อ้า กูต้องเจอกูต้องเล่นโซโล่เหรอ ความผิดปกติเดี๋ยว ไปอ่านใหม่ก่อนนะขออ่านใหม่ก่อนแค่นี้มันผิดปกติเนาะ ความผิดปกติเป็นสิ่งง่ายๆเช่นวัตถุ หายไปพิเศษหรือ คือ มันคือผิดปกติใช่ไหม มาตรงนั้นเราไม่ไปกันเนาะมัน กดลิฟต์ ขึ้นบน โอเค อะไร มันบอกว่าอะไร ชั้นเจ็ด กูกดขึ้นมันกลับลง นี่บอกว่าอะไรอ่ะ กด ขึ้นเพื่อหา กดดาวเมื่อ อะไรอะ amulet amulet อโนมีอโนมีอโนมลี่อโนมิลี่คืออะไรครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอา ฉัน เฮ้ย กูตกใจหมดเลยใครวะ อะไรวะ โอ้ยมาแล้วท่านผู้ชมผมกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่นะครับท่านผู้ชม ผมรู้สึก ไม่ไม่โอเคนะครับ ออกเป็น demo ก่อนแล้วกันเนาะเกมนี้ ผมรู้สึกผมกลัวว่ะ โอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ